สำหรับกรณีข้อสงสัยว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอาจจะติดเชื้อโควิด -19 หรือไม่ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook นะคะ ระบุว่าขณะนี้ได้เข้ารับการตรวจเชื้อโควิด -19 และอยู่ระหว่างการกักตัว 14 วันเพื่อรอดูอาการจริงตามที่มีรายงานมาในช่วงหัวค่ำนะคะ ช่วงนี้ก็จะทำงานผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปก่อน ข้อสงสัยเริ่มต้นเกิดขึ้นเมื่อตำรวจผู้ติดตามในรถนำขบวนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็คือนายอุตตมะได้รับเชื้อโดยมาทำงานเมื่อวันพุธที่ 11 มีนาคม ก่อนที่จะหยุดงาน Facebook ก็ระบุนะคะว่าตำรวจคนนี้ไม่ได้นั่งในรถตู้คันเดียวกับนายอุตตมะ แต่ว่าเป็นชุดติดตามรักษาความปลอดภัยในรถเท่านั้น ด้านกระทรวงการคลังก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่พ่นยาฆ่าเชื้อภายในอาคารสำนักงานรัฐมนตรี ห้องรัฐมนตรีชั้น 3 และห้องพักตำรวจติดตาม และประสานไปยังกระทรวงสาธารณสุข ให้เข้าตรวจสอบตามระเบียบ เตรียมดำเนินการทันทีในวันพรุ่งนี้ค่ะ